จากด้านนอกเนาะเพราะว่าเขากำลังมีลูกค้าอยู่ มีรับส่งด้วยเนาะส่งให้ได้ด้วยว่าหน้าฟูฟู สวยๆความ อวบ คอกสีตัวน้ำเงินคลีบเหลืองสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะมากันอีกแล้วนะจ๊ะวันนี้วันพุธเหมือนกันแต่ว่าเรามาเปิดกันที่ในโซนห้องเช่านะทุกคนในโซนห้องเช่าแบบนี้เลย อันนี้เป็นแค่ซอยเดียวเท่านั้นนะจ๊ะก่อนที่เราจะไปเดินเดินได้เลยค่ะก่อนที่เราจะไปตรงโซนลานเร่นะเดี๋ยวเราจะพาสองโซนห้องเช่ากันก่อนนะจ๊ะเริ่มจากร้านซ้ายขวาเราเลยก่อนไหมอันนี้ก่อนตรงนี้มีไม้น้ำแม่ไม้น้ำอยู่ตรงนี้ที่เราอยู่กันนี้นะคะก็คือซอย3ของตลาดปลานะคะทางนี้ก็เป็นแหม่มไม้น้ำทางด้านหลังกล้องอันนี้ก็จะเป็นพวก ปลาสวยงามหอกเดินเข้าไปถ่ายได้ครับ ปลาสวยงาม นะก็จะเป็นแบบพวกเล็กๆมีแบบปลาสอดปลา หางนกยูงปลาปักเป้าแล้วก็ปลาน้ำจืดที่มันเป็นปลาแบบตัวเล็กๆเนี่ยกระดงกระดี่อะไรเงี้ยก็ว่ากันไปเนาะแล้วก็ ในไม้น้ำอันนี้นะคะนอกจากมีต้นเล็กๆแล้ววันนี้ค่อนข้างยุ่งนิดนึงเนาะเพราะว่ามันเป็นวันพุธแล้วก็ มีตลาดอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะมีแบบแพ็คส่งของอะไรกันบ้างเรามาแบบไม่ได้เตรียมไม่ได้ขอเขาเลยเนาะแล้วก็มาถึงหน้าร้านเลยนี่เขาบอกให้เดินเข้าไปถ่ายนิดนึงนะคะก็เป็นพวกอนูเบียสมีทั้งแบบในขอนไม้แล้วก็ในเป็น ตะก้งตะกร้าอะไรแบบนี้แล้วก็มีขอนใหญ่ด้วยนะคุณเนี่ยข้างบน ไซส์ใหญ่หลายๆต้นเท่าไหร่อะคะ บนตู้เท่าไหร่อะ 1,200ใช่ไหมคะ ที่เราเห็นอยู่ตรงนี้ราคาประมาณ 1,200มันค่อนข้างใหญ่นะทุกคน คุณระวังนี่แล้วก็มีแบบไซส์หลั่นลงมา มีสาหร่ายด้วยเหรอใช่สาหร่ายไหมนะ เดินได้ไหม อันนั้นอะไม่ใช่ มันมีเฟิร์น มันเป็นเฟิร์นมันไม่ใช่ เนี่ยเฟิร์นก้านดำอะไรแบบนี้อ่ะไป มาไม้น้ำโซนตรงนี้นะคะเปิดทุกวันเลยเนาะแล้วก็จะมีพวก ใช่ซอย3นะคะอันนี้คือร้านแหม่มไม้น้ำร้านแรกนะจ๊ะแล้วก็ ข้างหลังมีปลาคาร์ฟด้วย ส่องแบบแวบๆแต่ว่าอันนี้คือปลาทองก่อน <laughs> ปลาคาร์ฟอยู่ข้างหลังอีกทีนึง เห็นบ่อไหมนั่นแหละ อ้อแฟนซีคาร์ฟนะคะแล้วก็ติ๊กกระแตก็จะเป็นร้านนี้เลยมีพวกแบบปลาเล็กๆเนี่ยเขาจะมีปูอันนี้ด้วยนะ ปูอะไรก็ไม่รู้แหละ แล้วก็มีหอย ไปหอยโขงหอยเขา อะไรไปนะคะ แต่ว่าถ้าอยากได้ปลาปอมปลาตัวที่มันเป็นแบบราคาส่งตัวแบบไซส์ไม่ได้ใหญ่มาก นะคะ ราคาไม่แรง ก็จะมีพวกนี้เลย แต่ว่าเดี๋ยวเราอะแอบส่องจากด้านนอกแล้วเพราะว่าเขากำลังมีลูกค้าอยู่ นะคะ อันนี้ก็สวยเหมือนกันราคาที่สำคัญราคาร้านนี้ราคาไม่แรงด้วย มีสีเหลืองด้วยวันนี้มีสีเหลืองข้างในตรงนี้ข้างบน อันนี้อยู่ห้อง B21 นะคะ ถัดมากันได้เลยนะ แล้วก็ใครที่อยากได้อาหารปลา ต่างๆ พวกไรแดงก็อย่าลืมร้านน้ำฝนนะคะ อาหารปลาสดแช่แข็งหนอนแดงไส้เดือนน้ำกุ้งฝอยไรทะเลไรแดงจิ้งหรีดหนอนนกหนอนยักษ์ลูกกบปลานิลก็มีนะคะ ก็คือครบครันเลย อันนี้ก็จะเป็นแบบ นี่เขาก็กำลังแพ็คเลย มีรับส่งด้วยเนาะส่งให้ได้ด้วย นะคะ เป็นประมาณนี้ อันนี้ก็หาแช่แข็ง อันนี้ก็จะเป็นแบบพวก กุ้งฝอยเหรอ กุ้งฝอยถุงละแบบ20 10 20 30เนาะเนี่ยอันเนี้ยถุงละ10 บาท เป็นประมาณนี้นะคะ แต่ว่าถ้าอยากดูปลาทองสวยๆ ร้านนี้ก็มีที่ OK Go Fish นะจ๊ะ มาดูแบบไซส์ใหญ่ๆ สิงแบบว่าหน้าฟูๆ สวยๆ ทั้งนั้นเลยอ่ะ ตัวเท่าไหร่จ๊ะพี่
ในตู้นี้เริ่มที่3,000 4,000 6,000
ตู้นี้เริ่มที่ 3,000 4,000 ตัวนี้ก็เป็นปลาร้านที่เขาส่งปลาประกวดด้วยใช่ไหมจ๊ะ
เคยสมประกอบ
ใช่ไหมจำได้อยู่
อันนี้เป็นสิงอินโดสิงนำเข้า
สิงอันนี้เป็นสิงอินโด นำเข้าอย่างเดียวเลย
ครับผม อันนี้นำเข้ามาจากอินโดครับ
มันต่างจากสิงไทยยังไงอะคะ
หลังก็จะกว้างจะหนาครับผม
ปกติสิงไทยหลังมันจะบางๆโค้งๆ นะจ๊ะก็จะเป็นประมาณนี้ฝากร้าน OK Go Fish แล้วด้วยละกันตอนนี้เขามีแบบ2ร้านติดกันเลยตรงนี้นะคะ นี่อ่ะเดี๋ยวเขาจับให้ดูนี่ ความ อวบ แล้วหัววุ้นใหญ่มาก ขอบคุณค่ะ มาอีกร้านหนึ่งเหมือนกันสำหรับราชินีปอมปะดัวนะคะกับ Galaxy Discus นะคะร้านนี้ก็จะเป็นปลาปอมนำเข้านะแล้วก็คือสีสันจัดจ้านสดสดสวยสวยลายชัดๆอยากได้ตัวใหญ่ๆก็ต้องมาร้านนี้แต่ว่าไซส์เล็กเขาก็มีเหมือนกันเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในหน่อยไหม เข้ามา นี่ดู ไซส์มัน นี่เท่าฝ่ามือ ตัวแบบ
พอถ่ายในตู้แล้วสวยจัง
สวยมาก เขาถึงเรียกว่าราชินี ปลาตู้เพราะว่าน้องสวยมากเลย แต่ว่าไซส์เล็กเขาก็มีตู้ด้านล่างเนาะ เป็นประมาณนี้นะจ๊ะ ก็ใครสนใจก็เข้าไปที่เพจเขาได้เลย เพจเขาก็ชื่อเดียวกับชื่อร้านนี้เลย Galaxy Discus อันนี้นะคะ แล้วก็เข้ามาข้างใน มา เดี๋ยวเราจะพาเดินไปเรื่อยๆนะจ๊ะ พอออกจากโซนตรงนี้ไปก็จะเป็นโซนของลานเร่แล้วว่าใครที่อยากดูอุปกรณ์ซื้ออุปกรณ์ต่างๆนะคะ ก็เข้ามาตรงนี้ได้เลย โซนตรงนี้เปิดทุกวันนะคะ ย้ำว่าเปิดทุกวัน เปิดต่อช่วงเวลาประมาณ 10 โมงนะคะ แต่ว่าถ้ามีลานเร่ก็จะเปิดเช้าหน่อยเนาะ แต่ว่าวันอื่นๆก็จะประมาณ 10 โมงถึง 6 โมงเย็นอะไรประมาณนี้นะจ๊ะ และนี่ก็จะเป็นพวกปลาคาร์ฟ นะ มีทั้งแบบเนี่ย ไซส์เล็กก็ตัว 10 บาท อ๋อ เฮ้ย ขั้นต่ำ10 ตัว อ๋อ 4 ตัว ตัวละ 10 บาทนี่ มันจะเป็นไซส์ประมาณ 2 นิ้ว นะคะ แล้วก็มีไซส์ใหญ่ ไซส์ลูกนอก ไซส์อะไรอย่างนี้นะ ตรงนี้ของรัตนฟาร์ม มีหลายบ่อให้เลือกนะ หลายไซส์ด้วยนะคะ แล้วก็ เข้ามาถึงที่โซนลานเร่แล้วนะจ๊ะ ตรงนี้ก็จะมีทุกวันพุธเลย แล้วก็ร้านแรกเราก็จะเจอ ร้านของพี่สุโรจน์นะจ๊ะ เดี๋ยวเราไปดูปลาช่อนตรงนู้นนิดนึง วันก่อนลงคลิปปลาช่อนไปเขาถามว่า ปลาช่อนนี้ท่านได้แต่ใดมา มาจากร้านพี่สุโรจน์นะคะ ก็คือตรงนี้ค่ะ ตรงนี้ค่ะ ก็คือตู้นี้น้องยังอยู่นะ น้องยังไม่ไปไหนนะ วันนี้ดูหงอยๆนิดนึงเนาะ
เยอะไปก็
เยอะแยะไปหมดเลย ก็มีตู้นี้จริงๆเขาไม่ได้มีแต่ปลาช่อนอันนี้นะ เขามีปลาอื่นด้วยพวกมังกรเงินอินทรีเน็ต แล้วก็ปลาหมูกระพงแดงแก้มเนี่ย ช่อนงูเห่าไทยตัวแบบไซส์ เล็กขึ้นมานี่ ไซส์เล็กจริงอะแล้วราคาก็ไม่แรงด้วยนะ 40 บาท 3 ตัว100 อันนี้ไซส์แบบ นิ้วก้อย นิ้วชี้แล้วกัน นิ้วก้อยเล็กไป พวกปลาซิวก็จะเล็กหน่อย ถ่ายได้ไกลๆแล้วกันเนาะ ถ่ายใกล้ๆอาจจะมองไม่ชัด มีช่อนกั้งไทย มีมูดหมูพระจันทร์ ร้านพี่สุโรจน์นะจ๊ะ เนี่ยข้างหน้าเขาก็จะมีแบบถุง
สองฝั่งเลย
ปลา ปลาเทพงเทพาปลาบู ปลาแพะเขาก็มีนะฝั่งเนี้ย แล้วก็มีเดี๋ยวให้ดูป้ายร้านพี่สุโรจน์อีกทีนึง ร้านพี่สุโรจน์นะจ๊ะร้านนี้เลย มา คาร์ดินันเขาก็มีนะพวกปลาสวยงาม ปลาตัวเล็กตัวน้อย ปลานกแก้วก็มามีแบบเยอะๆเหมือนกัน นะคะแล้วก็เดินเข้ามาในโซนลานเร่ตรงนี้มีทุกวันพุธนะจ๊ะทุกคน วันนี้มีปลากระโห้ตัวใหญ่ ใหญ่ไหม ใหญ่อยู่นะ ถุงใหญ่หนักด้วย ยกไม่ไหว อันนี้อะไรกระทิงไฟก็ยาวอยู่นะ หางนกยูง แล้วก็มีพวก L ตระกูล L ต่างๆนะคะ กุ้งเคฟิชเนาะ แล้ว ก็ ปลา ปอมปลาดัวไซส์ใหญ่อันนี้ถุงนี้
มาจากร้านข้างในไหม
มาจากร้านข้างในถุงนี้13ตัว คูณ100ถุงนี้1,300มี13ตัวไซส์ประมาณ2นิ้ว3นิ้ว เนาะไซส์ประมาณนี้ นะคะแล้วก็ มีปลากัดด้วย ปลากัดก็จะเป็นอีกร้านหนึ่ง ปลากัดวัชรพล4หรอ มีอะไรอ่ะวันนี้มีสีเหลืองทองข้างบน มีพวกกาแล็กซี่นีโม่ตรงกลางข้างล่าง
เราดูห่างๆพอ
มีคนอยู่ เราดูแบบไกลๆละกันฝากอันนี้ไว้ด้วย ปลา ไม่ใช่ปลาตกแต่งตู้ไม้นะอุ้ยวันนี้ทำไมเขาเหลือแค่นี้ มีคนเหมาหรือว่าเขาเอามาน้อย นะคะแล้วก็พวกตระกูลปลาแปลกต่างๆนานา วันนี้มีอะไรแปลกๆอยากแนะนำไหมคะ เพราะวันนี้มีเสือตอทั้งเล็กทั้งใหญ่ พวกตระกูล L แล้วก็ Super Red ก็ L เหมือนกัน
เล็กหางสั้นหางยาว
อันไหนหางสั้นอันไหนหางยาวคะ
หางสั้นครับหางยาวจะอยู่ข้างล่างครับ
อ๋อลองทาย หางยาว หางสั้น
อันนี้ก็จะเป็นพวกตาฟ้าบูอาย
ก็มีพวกบูอายด้วย กระบะดำมันก็จะเห็น น้องว่ายเร็วอ่ะ
น้องหลิง
น้องหนีอ่ะนี่ไงเห็นอยู่ เห็นอยู่แปลว่าเห็น
ฝากไว้ก่อนด้วย
ฝาก พี่พ่อค้าไว้ด้วยนะจ๊ะเยอะอยู่เดี๋ยวไปส่องปลากัดกันบ้างดีกว่า ไม่ได้พาไปดูปลากัดหลายคลิปแล้วแวะดูร้านที่เขาแบบ ขายพันธุ์ประกวด สวยๆ
ดูจากราคาข้างล่าง บอกข้างล่างน่าจะถูกสุดนะ
ดูจ้ะ จริงเหรอ
เออ
ตามกลไกตลาดนี้ปะ
ใช่
ล่ะ
เราดูจากปลาหมึก
ไม่ เราดูข้างบนไงเราดูข้างบน เหตุผลที่ดูข้างบนไม่ใช่อะไรเพราะว่าดูข้างล่างเยอะมันต้องก้มแล้วเดี๋ยวเราจะปวดหลัง โอ้สวยอยู่นะว่าไป
สวยทุกตัวเลย
ไปจ้ะ เอ้ยวันนี้เขามาเป็นแบบว่าคอกสีตัวน้ำเงินคลีบเหลือง ท้องดำ
เขาหายไป3-4 อาทิตย์แล้วนะ
จริงเหรอ ร้านนี้หายเหรอ ไปไหนมาคะ ไปไหนมาคะ อ๋อปลา อ๋อ ช่วงนี้ปลาไม่มีแต่ว่าสี
มาเบิ้ลวะ
ไม่สู้กล้อง แต่ข้อนี้เป็นแบบข้อสีน้ำเงินเยอะ เนาะ อ่ะแต่ เราจะปิดกันตรงนี้แหละ ใครที่สนใจนะจ๊ะมาร้านเลขก็มาได้ทุกวันพุธนะคะโซนห้องเช่าที่เราเปิดไปตอนแรกนะคะเปิดทุกวันนะทุกคนมากันได้เลยนะคะก็จอดรถได้ที่ jjmall เนาะอยู่ข้างๆกันติดๆกันเลยนะคะแล้วก็สำหรับวันนี้ก็สวัสดีจ้าไปละบ๊ายบาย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 